ครับนี่คือรอบกำแพงภายใน ครับของ วัดป่าดานวิเวกนะครับ มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อบุญใหญ่นะครับ อยู่ที่วัดป่าดานวิเวกนะครับ พี่น้องแขกไปไทยมากก็หลายสายบุญสายทานนะครับ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้ถึงเวลาที่จะออกบิณฑบาตนะครับ คนเริ่มมาจอดเต็มหลายครับพี่น้อง ถนนอาจจะแออัดจักหน่อยข้างนอกนะครับ อันนี้ผมอยู่ด้านใน ครับอยู่ด้านใน คุณแม่ครูบาอาจารย์ก็เดินทางมาแต่ไกลหลายนะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 4 4 กันยาเด้เนาะยายเนาะ
แม่นกันยาน่ะ
2567มันมากับเฮาจอดอยู่เนาะ จอดอยู่กับโตคนละรถอ่ะ
มานำคอยแม่
กินกาแฟหรอไป ฮะ เดี๋ยว หลายบ่คน
หลาย
เดี๋ยวผมจะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่แหละครับผมโรงทานนะครับ
โอ้โหบ่ได้ดอกทีวีเลย
<laughs> ครับผม
เปลี่ยนจักสาย หาสาย สายได้นี่คือสิหลาย หาสายนี่ครับ200เมตร
นี่แหละครับพี่น้องเริ่มทยอยเข้ามา
200
ให้เบิ่งรอบนอกรอบใน ดื่มกาแฟหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม นี่ครับบรรยากาศภายใน ครับพี่น้องได้เบิ่ง ยังบ่ได้ ครูบาอาจารย์ยังบ่ได้ออกมาบิณฑบาตครับ สายบุญกำลังทยอยมา อันนี้ก็โรงพยาบาลอำนาจเจริญ นะครับ ขนาดอำนาจเจริญยังมาเนาะ พี่น้องนะครับ เริ่มทยอยเข้ามาหลายแล้วครับตอนนี้ ครับนี่คือที่วัดป่าดานวิเวกครับตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับ ขนาดข้างในข้างนอกนี่ยังหลายอยู่ครับโรงทานยังหลายอยู่ นะครับ
ครับทีเดียวบ่
อันนี้คือข้างในเด้อครับนี่
รถพระเขาที่
หลวงปู่มีถวายตรงไหน ตรงไหนอะ ตอนนี้ เขาไปแอบหลังลงนั่นแล้วเอาของลงอะค่ะ ไว้ตรงไหนอะ
มากหน้าหลายตาครับผม
หลวงปู่เขาอยู่ตรงนี้
ของไหม ฮะรถไฟเสร็จขนไปกันจอดของ ฟ้าไทยเปิดไปเปิดน้ำทางเนี่ยที่นี่ของขนขึ้นรถเขาซะได้ไหม
ครับครับไปครับ
สองคันนี่ละแล้วก็ล็อกที่ไว้
นั่นไปเอื้อน
รถ
โอ้ยไปสิครับไปข้างเขาไว้แม่นพร้อมเด้ เจ้าครับเจ้าไป ไล่ไปแล้วก็เก็บน้ำเก็บ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผม รู้สึกว่าญาติโยมจะมาหลายแล้วครับตอนนี้ ขอบคุณและขอบคุณครับ